สวัสดีครับวันนี้ดองของเล่นกลับมาแล้วนะครับ กลับมาในช่วงของแกะของดอง แต่อันนี้ไม่ใช่ของดองครับ เพราะผมเพิ่งได้มาใหม่เลยนะครับ ก็อันนี้เป็น BEYBLADE Battle Series นะครับ น่าจะของของใครไม่รู้ แต่ว่าชื่อ KAISER KERBEUS ใช่ไหมอ่านว่างั้นปะนะครับ Starter บี สามสิบเจ็ด Starter นะครับ อันนี้ก็คือ Popular Toy นะ อันนี้คือหน้าตาของ BEYBLADE นะครับอ่า Remodeling Battle Special นะครับอ่าเป็นสาย Defense นะ อ่านว่าอะไร KAISER KERBEUS นะครับ More new item available อันนี้คือคนใช้นะครับ ชื่อมิโดริคาวะเคนสุเกะนะครับอ่าด้านข้างอ่าด้านข้างเป็นยังไง ก็มี layer หนึ่ง disc นะครับ driver launcher นะครับ แล้วก็ข้างหลังนี่นะอ่า Kaiser มีอะไรเนี่ย เค สอง แอล พี ผมไม่รู้ผมเพิ่งเข้าวงการ อันนี้นะครับเป็นสาย Defense นะครับ Defense Force Aggressive Vity Aggressivity นะครับ Endurance ก็คือความสมดุลนะครับ แล้วก็ Power ก็จะนิดเดียวหรือเปล่าวะทำไม Power ไปขีดสุดเลยวะ โอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ นี่ด้านหลัง นี่ข้างหนึ่งนะครับ Lower Knife อ๋อ Lower Knife Upper Knife นะครับ ไปแกะดู เพิ่งเคยเอามาเหมือนกัน <coughs> ปึ๊บเขาให้ ในกล่องมีอะไรบ้าง โอ้โอ้เปิดเป็นแบบนี้ โอ้ มาแล้วหนึ่งนะครับ สอง นี่ อันนี้ สภาพก็จะ ยับเยิน อยู่เนืองๆ ลบออกได้ไหม น่าจะไม่ได้ ไม่เป็นไร วางไว้ก่อน ต่อไป อันนี้คือตัวเบเบด แล้วนี่คือสายดึงนะครับ <coughs> ตั้งไว้ตรงนี้ ตั้งได้หรือเปล่า ตั้งไม่ได้ก็พิง โอเคอันนี้สายดึงนะครับ สายดึงเบเบดสายหยับตรง น่าจะนี้สินะอ๋อประกอบจะได้ คู่มือไม่มี ใช่ไหม ใช่ คู่มือไม่มีนะครับ ก็ไม่ได้มีคู่มือมาให้ คือหมดแล้ว อ่า หมดแล้วหมดเลยนะครับ แล้วก็หน้า อ๋อ หน้าตาเป็นแบบนี้ งั้นแสดงว่าผมก็ต้องเสียบอย่างนี้ใช่ไหม ใช่ไหม ใช่ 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 เดี๋ยวนะ อ๋อ อันนี้ นี่ ใส่ทางนี้ เฮ้ยใส่เข้าปาก อ๋อ นี่ไง ปืด และ ปืด อ่า นี่นะครับ หน้าตาใส่แล้วเป็นแบบนี้ ส่วนอันนี้ก็คือตรงนี้ ใช่ไหม เฮ้ย จับมือขวาจับมือซ้ายปะจับงี้เหรออ๋อต้องเอาลงงี้เหรอ อ่า นี่ นี่ ใส่อย่างนี้ แล้วก็ดึง อ่า อันนี้นะครับ เสียบทางนี้ อ๋อ ใช้มือขวาดึงมือซ้าย แต่ว่าผม อ๋อ มัน อันนี้ข้างถนัดได้ ถ้างั้นผมก็ต้อง อ่า เลื่อนออกมา อ่า แล้วก็ไปทางนี้ อ่า ใช่ไหม ใช่ อ๋อ ใช่ปะวะ อ๋อ ไม่ได้ ต้องอย่างนี้เหรอ โอ้ สุดท้ายมันก็ ก็เหมือนเดิมอ่ะ อ๋อ โอเค ก็เหมือนเดิม เอ้ย เข้ายากว่ะ เดี๋ยวนะ เอ้ย ถูกแล้ว เดี๋ยวนะครับ ความพยายามอยู่ไหน ความพยายามอยู่ที่นั่น อืม ได้ล็อกเดียวอ่ะ อ่า โอเค อันนี้ก็กลายเป็นดึงมือขวาได้แล้ว แต่ว่าจะเข้ายากหน่อย อ่า ได้แล้ว นี่คือจับซ้ายดึงขวา โอเค นี่คือล็อก อ๋อ นี่นะครับ ก็จะ เลอะๆ โอเค ส่วน อ่า เบเบตข้างในนะครับ หน้าตาเป็นแบบนี้ เป็นแบบนี้ แล้วมีสติกเกอร์ให้ แกะออกมา วับ โอ้ย แกะนี้ก็ได้ โอ้ นอ โอเค ได้แล้ว ทิ้งลงไปตรงนี้ โอเค อ๋อ นี่นะครับ นี่คือ เหล็กถ่วง อ่า ไม่รู้ว่าเป็นเหล็กหรือว่าตะกั่ว โอเค หนึ่งอัน นี่คือ ปลายจุก เขาผมจะเรียกว่าอะไรวะ <coughs> Three level fighting นี่ Three level fighting Gyro Original Design Alloy อ๋อ เป็น Alloy Battle Ring นะครับ เป็น Alloy นะ ก็จะมีอันนี้ อันนี้ อันนี้ โอเค ประกอบแบบนี้ อ่า ไปประกอบไปก่อน หมวบ เอาขึ้นใช่ไหม นี่เหรอ ฮ่าฮ่าฮ่าอ๋อ นี่ โอเค แบบนี้นะครับ อ่า แบบนี้ อ๋อ มัน มันงึบงึบงี้เหรอ แล้วยังไง แล้วก็เอาข้างบน ใส่ลงมา ใส่แบบไหน โอ้ เดี๋ยวนะ โอ้ มือใหม่จริงๆ เดี๋ยวนะครับ แล้วก็กดลงมา กดตรงไหน กดตรงนี้เหรอ อ๋อ นี่ไง เวิร์บ แล้วก็ล็อก อ๋อ นี่นะครับ ก็คือ บิดขวาคือ อ๋อ ไม่ใช่ บิดซ้าย คือเปิด คือเอาลงไปก่อน อย่างงี้ อ่า อย่างงี้ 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 ก็บิด อันนี้คือล็อกนะครับ อันนี้คือล็อกแล้ว ล็อกแล้วนะครับ เรียบร้อย ผมยังไม่ได้ติดสติกเกอร์นะ ส่วนสติกเกอร์จะเป็นหน้าตาแบบนี้ นี่นะครับ KAISER BEUS KAISER BEUS LP นะ ต้องติดปะ ไม่ติดได้ไหม เดี๋ยวค่อยว่ากัน ไอ้ลองหมุนเล่น นี่ เวลาใส่ใส่ตรงนี้ อ๋อ ใส่เบาๆ เอานะ ไปนะ โกชุด <laughs> ไปโน่น ไอ้ไถคายจิโกะ แล้วก็หายไปในหนังสือการ์ตูน <laughs> โอเค นะครับ ก็ จบการรีวิวแต่เพียงสั้นๆเท่านี้สำหรับ KAISER KERBEUS LP นะจ๊ะ โอเคครับ ก็เล่นของเล่นให้สนุกครับผม ส่วนคุณหนูๆก็อย่าลืมเก็บเงินซื้อของเล่นกันนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย